สวัสดีครับพี่น้อง มาชมพระเนื้อชินองค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็คือพระร่วงรางปืนนะครับ พระร่วงรางปืนถือว่าเป็นพระเบญจภาคี เนื้อชินนะครับ อีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นพระที่มีการสร้างประมาณ 600-700 ปีแล้วล่ะครับ นี่ฮะ เชื่อว่าสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ในงั้นตอนนั้นคือยุคที่ขอมเรืองอำนาจนะครับ นี่ครับพุทธศิลป์ก็จะเป็นปางเขาเรียกว่า ประทานพรนะครับ มือขวายกขึ้นมาเหนือหน้าอกนะครับผายมือออก มือซ้ายวางแนบนะครับกับลำตัวนะครับ แล้วก็ มีเขาเรียกว่าทรงเครื่องนะครับ เป็นกษัตริย์เขมรโบราณทรงเครื่องนะฮะ ส่วนเนื้อพระนั้นก็จะมีหลายเนื้อนะครับ อย่างที่บอกไปว่าพระเนื้อชินนั้นขึ้นอยู่กับส่วนผสมของดีบุกและตะกั่วซึ่งเป็นส่วนผสมหลักนะครับ องค์นี้นะครับ <coughs> ก็ น่าจะเป็นดีบุกเยอะนะครับ ถ้าตะกั่วเยอะเนี่ยเราจะดูง่าย เพราะว่าจะออกเป็นตะกั่วสนิมแดง ถ้าดีบุกเยอะก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ออกเป็นลักษณะชินเงินนะครับ ออกเป็นลักษณะ <coughs> ชินเขียวไปนะครับทำนองนั้นนะครับ องค์นี้ก็จะมีความแตกความปริความเก่านะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องนะครับเป็นร่องให้เราได้เห็นนะครับ ร่องนี้ที่เรียกว่าร่องรางปืนนั้นความจริงก็คือเป็นลักษณะของ แผ่นไม้เล็กๆนะครับแผ่นไม้เล็กๆที่เอามากด นะฮะ ก็มันมีลักษณะคล้ายๆร่องปืนแก๊ปนะครับในสมัยโบราณนะครับครูบาอาจารย์ก็เลยเรียกว่าพระร่วง หลังรางปืนนะครับพระร่วงรางปืนนะครับเรียกสั้นๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็ถือว่างดงามข้างๆถ้าเราใช้มือลูบเนี่ยจะต้องไม่มีคมนะพี่น้องที่รัก จะต้องไม่มีคมนะฮะ พุทธศิลป์นั้นถือว่างดงามเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมครับเนื้อหาความเก่านะฮะ การแตกระเบิดนะฮะองค์นี้จะเรียกว่าการแตกระเบิดก็ได้นะครับมีการแตก ปริแตกระเบิดนะฮะซึ่งจะไม่ค่อยพบเจอบ่อยนักลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ สวยงามไหมครับพี่น้องครับ นี่คือพระร่วงรางปืนนะครับเบญจภาคีองค์ที่2ครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ